มากับคันนี้บ้างนะคะกับ BYD Dolphin ค่ะ ถ้าบอกว่าแมวเหมียวน่ารักแล้ว เรามาเจอโลมานะคะของทาง BYD กันบ้างดีกว่า งั้นเดี๋ยวอุ้มจะพามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยมี test การใช้งานให้ดูเล็กๆน้อยๆค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามาเอกลักษณ์สำคัญค่ะ ก็คือเป็นกระจังหน้า สาม มิตินะ เราจะดูนะคะถึง layer แล้วก็ความแตกต่างนะกับคันอื่นๆไปเลยนะคะ ด้านหน้าจะมีเขียนโลโก้ BYD อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะมันจะไม่ได้เจาะทะลุนะคะ มันจะเป็นแบบปิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะด้านหน้าถ้าให้อุ้มบอกจริงๆนะ นี่เป็นหนึ่งในสองคันนะคะ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วน่ารักที่สุดที่มีในตลาดตอนนี้รับรองว่าสาวๆเนี่ยต้องชอบแน่นอน สีเนี่ยเขาจะเล่นนะคะเป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพูเมทัลลิกนะคะสลับกับสีเทา ซึ่งพอเล่นกันเนี่ยลงตัวมากๆ แล้วก็จะมีไฟนะคะอยู่ตรงนี้ ตัวชุดไฟเนี่ยมันจะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่อยู่ขอบๆแบบนี้ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเท่นะคะ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น มาดูต่อด้านข้างกันดีกว่าค่ะ คันนี้เนี่ยมากับล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ และแน่นอนถึงจะเป็นตัวนะคะที่แบบราคาไม่สูงมากค่ะ แต่ว่าองค์รวมของรถนะทำออกมาได้ดูดีเลยทีเดียว เอาความสูงอุ้มนะคะ อุ้มสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เทียบกับตัวรถนะคะ อุ้มสูงกว่ารถขึ้นมาอยู่หน่อยหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฐานล้อเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียว ทรงทั้งหมดของมันเนี่ยจะดู balance สำหรับอุ้มเองเนี่ยถือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ก็จะป้อมๆน่ารักนะคะอ่ะทีนี้ค่ะตัวแฮนด์จับเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่เป็นแบบฝังเข้าไปกับตัวรถนะคะ คล้ายๆกับตัวซีลอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันจะนะคะจะสามารถที่จะเอามือเนี่ยจับตรงนี้แล้วดึงออกมาได้นะคะ ก็สามารถจะดึงได้ง่ายเลยเออด้านข้างรถเนี่ยจะเห็นถึงเส้นสายนะคะ ที่ชัดเจนมากๆงั้นมาต่อกันที่ท้ายรถกันเลยดีกว่าอ่ะมาดูกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนชัดเจนว่า Build Your Dream นะคะ แน่นอนเป็นคำเต็มของคำว่า BYD เนาะ การเล่นสีของเขานะคะ มันก็จะมีการสลับนะระหว่างสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟท้าย ไฟท้ายสวยมากเลย เดี๋ยวอยากจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าไฟท้ายจะสวยยังไง งั้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านหลังนะคะ ว่าช่องเก็บสัมภาระเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูกัน อ่ะคือจะบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนเนี่ย พื้นที่มันอยู่ประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะแต่ว่ามันมีความลึกลงไป พอมันลึกลงไปแบบนี้ก็เลยทำให้เราสามารถจะใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ อุ้มว่าถ้าถ้าสังเกตจากตาเรานะ ใบใหญ่เนี่ยวางได้เต็มๆใบหนึ่งนะคะ แล้วอาจจะเป็นแบบใบเล็กๆนะได้จากตรงนี้ แล้วก็ยังสามารถจะพับเบาะได้อีกนะคะสำหรับรถคันนี้ เอาจริงเกินคาดหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นไม่ใช่ไฟฟ้านะ ยังใช้โช้คอยู่นะคะ ก็จะใช้มือดึงขึ้นลงน้ำหนักเนี่ยก็หนักพอสมควรเลยอ่ะองค์รวมของรถอุ้มว่าเนี่ยเป็นคันหนึ่งนะที่สาวๆต้องจับตา เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าว่าถูกใจหรือเปล่า เข้ามาดูภายในกันบ้างนะคะอุ้มว่าคันนี้เนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลย กับการใช้โทนสีที่เป็น two-tone นะคะ อย่างคันนี้เนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นสีชมพู metallic ใช่ไหมคะ ด้านในเองค่ะก็จะใช้เป็นสีชมพู สีม่วงแล้วก็สีครีมนะคะทำออกมาได้น่าสนใจมากๆเลย ตัวเบาะเนี่ยจะดีไซน์ออกมานะคะ ในทรงที่เป็นแบบกึ่งสปอร์ตนะนั่งได้ค่อนข้างสบายเอ่อตัวเบาะนั่งคนขับนะคะ จะสามารถปรับได้แบบไฟฟ้านะคะแล้วตรงนี้นะคะเราจะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้ หน้าจอตัวนี้จะขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว แล้วก็มีจอแดชบอร์ดนะคะ อยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ของเราเลยขนาดอยู่ที่ ห้า นิ้วนั่นเอง พวงมาลัยตัวนี้นะคะจะสามารถปรับขึ้นลงได้นะ เดี๋ยวอุ้มจะปรับให้ดูนะคะ ปรับขึ้นแล้วก็ลงได้อยู่ที่ประมาณนี้ และอย่างที่บอกไปว่าพอราคานี้เจอเบาะคนขับแบบนี้นะคะ เจอพวงมาลัยที่ถือว่าโอเคแบบนี้ อุ้มก็เลยรู้สึกว่าสามารถจะสู้กับแบรนด์อื่นเนี่ยได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไร เราสามารถจะปรับเกียร์นะคะ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ได้จากตรงนี้ แล้วก็สามารถจะกดนะคะใส่ parking ได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ใส่ของนะคะ มีที่วางแก้วสองอัน แล้วก็มีเนี่ยตรงนี้เป็นรูใส่ของอีกอันนึง แล้วก็มีที่ชาร์จนะคะ แบบที่เป็น wireless อีกด้วย มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะเป็นการ control พวกแบบเสียงเพลงต่างๆนะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะสามารถจะปรับนะในเรื่องของที่เป็น Adaptive Cruise Control แล้วยังสามารถจะปรับนะคะ หน้าจอเนี่ยให้หมุนได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกปุ่มหนึ่งพร้อมกดเสร็จปุ๊บนะคะ เราสามารถดูได้เลยว่ารอบๆคันมีอะไรบ้างนะคะ เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อุ้มค่อนข้างชอบมากๆเลยก็คือการดีไซน์นะคอนโซลด้านหน้าค่ะ มันไม่ได้ดูล้ำจนเวอร์นะ มันค่อนข้างจะลงตัว แล้วก็ตัวแอร์นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมาแบบวงกลมตรงนี้ เราใช้มือเนี่ยปรับทิศทางได้ แต่ว่าสามารถจะปรับองศาต่างๆนะคะ ได้ผ่านหน้าจอนั่นเอง ตัวนี้ราคานี้ เฮ้ย มาพร้อมกับนี่เฮ้ย Panoramic Sunroof ค่ะ แล้วก็ยังไม่พอ มีม่านปิดมาให้ด้วย เราสามารถจะปิดได้นะคะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง บี วาย ดี เนี่ยเขาดีไซน์มาให้แบบจัดเต็มเลย มาดูต่อข้างหลังกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ภายในด้านหลังเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกว้างกว่าที่อุ้มคิดไว้นะ ตอนแรกดูข้างนอกเนี่ยน่าจะแคบกว่านี้ค่ะ อุ้มสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาดู headroom กันค่ะ headroom อุ้มเนี่ยอยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ ส่วน legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย แล้วก็อุ้มชอบที่พื้นเนี่ยเรียบนะคะ ตลอดนะ ทั้งตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะ ถ้าเอาตามตรงเนี่ยอุ้มว่านั่งประมาณสองคนเนี่ยกำลังดี สามคนเนี่ยน่าจะเบียดแล้วล่ะค่ะ แล้วก็สำหรับอุ้มเองนะ ตัวนี้มันไม่มีแอร์ด้านหลังนะคะ อาจจะร้อนไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ขี้ร้อนหรือว่าถ้าเราเปิดเนี่ย Panoramic Sunroof ไว้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่แก้วได้อีกใบหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้มีที่ชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type A มาให้อีกด้วย เบาะเนี่ยถือว่า firm ดีนะคะ แล้วก็นั่งสบายอีกด้วย อ่ะเดี๋ยวอุ้มจะนั่งให้ดูอีกทีนึงละกันค่ะ ว่าด้านหลังมันเป็นยังไง อ่ะหลังจากที่อุ้มพามาดูรอบคันนะคะ แล้วก็ในรถแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงละกันว่าการขับขี่จริงๆที่อุ้มไป test มาเป็นยังไงบ้าง
ไป
อ้าว
จะมีเวลา limit น้อยนะครับ
อ่าโอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย คันนี้นี่แบตแบตมันเท่าไหร่นะคะ
อ่า สี่สิบสี่จุดเก้า ครับ สี่สิบสี่จุดเก้า
อ่าสี่สิบเก้า
กิโลวัตต์ครับผมการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยห้า กิโลเมตร
สี่ร้อยห้า แล้วระบบช่วยช่วยขับมีอะไรบ้างคะคันนี้
อ่าจะมี Adaptive Cruise นะครับแล้วก็มีเลน
อือหือ lane keeping อะไรพวกนี้
ใช่ครับผม แล้วก็มีการออกนอกเลน
จริงๆก็ค่อนข้างจะดีกว่าที่คิดเอาไว้นะทุกคน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบตัวน้องเล็กอะ่ะมันน่าจะสมรรถนะหรือว่าอัตราเร่งหรืออะไรพวกเนี้ยน่าจะไม่ดีเท่านี้เออแต่พอมาลองขับจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูขับ กับลูกละนันหนึ่ง อ่ะก็ ไม่ได้สะเทือนขึ้นมามากนะคะ แต่อาจจะก็อาจจะมีความรู้สึกบ้างว่าแบบมันอาจจะตึงตังนิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอเนี่ยจอตรงกลางนะคะ ก็ตัวนี้สามารถหมุนได้ใช่ไหมคะ
คลิปได้เป็นไงครับอ่าสามารถกด
อ่า อ๋อ นี่ระหว่างขับอุ้มปิ๊บแล้วนะคะ สิ่งที่อุ้มกลัวที่สุดนะคะ ก่อนที่จะมา test เนี่ยอุ้มกลัวว่าตัว BYD Dolphin คันนี้เนี่ยมันจะย้วยเกินไปสำหรับช่วงล่างหรือว่าปรับมาแข็งจนเกินไปนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองขับขี่จริงๆนะ ถึงขนาดคันนี้เนี่ยยังจูนมาสำหรับถนนนะคะ ประเทศจีนนะยังไม่ใช่ประเทศไทย แต่ว่าสามารถจะขับออกมาได้ดี สมรรถนะเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็อัตราเร่งหรืออะไรเอ่ยเนี่ยไม่ทำให้รู้สึกแบบว่าเวียนหัวหรือคนที่นั่งข้างหลังนะคะ รู้สึกว่ามึนอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นข้อดีมากๆค่ะ คันนี้เนี่ยจะมากับแบตนะคะ คาดว่านะน่าจะเอารุ่นนี้มานะคะ กับแบตขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะ สามารถจะวิ่งนะคะได้ประมาณ สี่ร้อยห้า นะคะ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่ว่าเขียน remark ไว้เล็กๆนะคะ ว่าน่าจะวิ่งได้จริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ปลายๆนะคะ อันนี้คือบอกทุกคนไว้ก่อน แล้วก็ดีอย่างหนึ่งเลยก็คือสามารถจะชาร์จ ดี ซี นะคะได้ที่ หกสิบ กิโลวัตต์อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน ถ้ามา เจ็ดแสน แปดแสน ประมาณนี้ อุ้มว่าน่าจะตีตลาดนะคะ รถน่ารักคันเล็กเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือว่าหลายคนที่อาจจะไม่ได้เดินทางไกลมากนะคะ รถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยเหมาะกับคุณแน่นอน แล้วเดี๋ยวมาเมื่อไหร่นะคะ เราจะเอามาฝากกันอีกทีนึง วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ